เรื่องคืออ้ำเลิกตั้งแต่วันที่สิบธันวาคม อ๋อเรื่องหึงหวงทุกคนบอกว่าอ้ำหึงหวงไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นเรื่องที่นิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริงๆ
พี่อ้ำค่ะขออนุญาต
ค่ะ
มีอะไร
ชี้แจงอะไร
กับเรื่องราวกับเรื่องราวส่งท้ายปีเลย
อ้ำไม่มีชี้แจงคือจริงๆแล้วว่าอ้ำก็อยู่อ้ำเฉยๆเลยนะ เรื่องคืออ้ำเลิกตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยคือเราก็ไม่ไม่ไม่รับรู้เรื่องอะไรแล้วก็อ๋อเรื่องหึงหวงทุกคนบอกว่าอ้ำหึงหวงไม่มีเลยนะคะไม่เคยโทรเช็คไม่เคยเรื่องผู้หญิงไม่เคยมีทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงแล้วก็ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงเลยอะแล้วก็ไม่เคยถามเรื่องผู้หญิงด้วยไม่ใช่เรื่องผู้หญิง
พี่อ้ำครับขออนุญาตถามถึงสาเหตุที่เลิก
สาเหตุที่เลิกกันน่ะเหรอคะเรื่องเดิมเหมือนเมื่อสามปีที่แล้วที่เลิกก็คือเรื่องเดิมไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นเรื่องที่นิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริงๆพยายามปรับแล้วปรับไม่ได้แล้วก็มันเกิดเกิดเหตุการณ์แบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำแบบหลายรอบมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออก็ต้องพอกันแค่นี้คือเรื่องของเรื่องใช่ไหมอ่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเพื่อนมาหาอ้ำก็มาเขาน์ดาวน์ที่บ้านอ้ำแหละเสร็จแล้วตีหนึ่งกว่าๆเขาก็ไปเที่ยวต่อ น้องก็ไปเที่ยวต่อแล้วก็ไปเจออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านเดียวกับที่เป็นรูปเป็นข่าวอันนั้นนะคะคนละร้านกันของเพื่อนอ้ำไปเจอที่เอกมัยมันดึกแล้วตีหนึ่งกว่าๆแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่ากันเองแล้วอ้ำมารู้ทีหลังอ้ำไม่ได้รู้เลยนะคะมารู้ทีหลังเพื่อนๆรู้กันหมดแล้ว คือเขาก็ปรึกษากันว่าเอายังไงดีบอกกันยังไงดีนะบอกใครยังไงดีสุดท้ายเขาก็บอกอ้ำแต่อ้ำบอกไม่หมดอ้ำก็เลยต้องตามไปฟังเองนั่นแหละค่ะ
แต่ซึ่งเขาบอกจริงๆเรื่องมันเกิดที่ร้านที่สองไม่ใช่เกิดที่ร้านแรก อ่ะ
ร้านแรกเพื่อนอ้ำไม่รู้เพื่อนอ้ำไม่ได้ไปคืออ้ำเพื่อนก็งงว่าไม่ใช่รูปนั้นที่คนปล่อยมาจะมามาถามว่าเพื่อนอ้ำปล่อยอ่ะเพื่อนอ้ำไม่ได้ปล่อยนะเพราะรูปนั้นไม่ใช่ชุดเดียวกันแต่คนละร้านกันค่ะ
อ่ะ คนสถานที่กัน
คนละสถานที่ไม่เกี่ยวกับเพื่อนอ้ำเลยอย่างเงี้ย
อืมพี่รู้สึกไงว่าการที่เราไม่ได้อธิบายออกมาอธิบายตั้งแต่ที่แรกคนก็เลยตีความ
โทรศัพท์อ้ำพังแต่อ้ำก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าที่อ้ำไม่พูดนะเราไม่พาดพิงถึงใครนะคือเราแซวก็เหมือนชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคุยกันน่ะนึกออกปะเฮ้ยดาราเนี่ยดาราเนี่ยเฮ้ยโอ๊ยเขาอย่างนี้เหรอแต่มันเป็นชาวบ้านนั้นคือชาวบ้านตัวเองอ่ะมันก็เป็นเรื่องของตัวเองก็คือเราก็เมาคุยกับเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว อืม อืม
ซึ่งเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราไม่พาดพิงชื่อนะเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อใครนะแต่คุณพ่อพกไม่สบายอยู่เราก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรเลย
อืม
ก็เงียบแต่โทรศัพท์อ้ำพังจริงๆทั้งสองเครื่อง
อืม
พังจริงๆค่ะ
อืม
ก็เลยเออก็กะว่าจะอยากพิมพ์อะไรนิดนึงตอนอักษรใช่ไหมคะอักษรย่อซึ่งตอนนั้นมันพังก็ อ่าแต่น้องน้องเขาออกมาพูดแล้วว่าอ่ะน้องมินบอกไม่ใช่ไม่ใช่เออก็โอเคสบายใจขึ้นค่ะ
อืม
แต่ก่อนระหว่างนั้นมันก็เหมือนแบบเรื่องราวมันค่อนข้างแบบว่าจับจับ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้นชนปลายอะไรไม่ถูก
อ้ำมาช้าตอนนั้นอ้ำมาไม่ได้เข้าไปดูแต่ตอนว่าอ้ำอ้ำเพิ่งมาดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วป่าวว่าที่อ้ำเข้ามา เข้ามา นั่งอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ได้เคลียร์กับสิ่งที่เกิดรอบข้างไหมครับกับพกเองกับพี่เอกับ
พี่เอเนี่ยโหอ้ำก็สงสารเขานะว่าอ้ำด่าทุกชั่วโมงแบบอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นคือจริงพี่เอต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องเรื่องอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเพราะเราอ่ะคุยกันในกลุ่มของเราแล้วเราก็พูดแล้วว่าเราจะไม่ออกไปพูดข้างนอกนะเพราะว่าเราไม่ได้เลิกกันด้วยสาเหตุมือที่สามหรืออะไรก็ตามคือพี่เอเป็นคนที่พวกเราทุกคนส่วนมากแล้วอ้ำอ่ะไม่ว่าจะมีความรักหรือเลิกกับแฟนจะเป็นคนที่ไม่บอกพี่เอเลยเพราะว่าบอกไม่ได้เลยพี่เออ่ะคือทุกคนอาจจะรู้
เขาเป็นห่วงเรา
รู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะไม่เคยพูดแต่ครั้งนี้พี่เอรู้ก่อนเราเรื่องก็เป็นอย่างนี้จริงๆพี่เอเป็นคนเขาน่ารักมากอ้ำรู้ว่าเขารักแล้วเขาเป็นห่วงมากแต่เขาอะเขาคิดว่าทุกคนคือเพื่อนเขาที่เขาเล่าอ้ำบอกไม่ได้มันไม่มีใครเพื่อนเราหรอกอ่ะลองดูสิสิ่งที่ทำเนี่ยคือลองดูว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าแล้วจะมาบอกว่าเป็นน้องรักของพี่เอแต่ละคนไม่ใช่ละค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าพี่เอมันไม่ได้นะ
จริงๆพี่เอสงสารเขาไหมว่าทัวร์ไปลงเขา
ดุเขาไปแล้วเขาก็เลยอ่ะเจ็บคอเลยไม่พูดเยอะจังเลยอ่ะ เสียงแหบเลยอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็เลยโทรหาอ้ำ
อ่ะ
อีกวันตีสี่ตีห้าตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าเพื่อให้อ้ำอ่ะติดต่อน้องแมทให้ซึ่งอยากพี่เออยากขอโทษอ้ำบอกว่าอะไรวะนี่มันตีสี่ตีห้าอ้ำบอกว่าจะให้น้องอู๋เพื่อนแมทซึ่งอู๋เนี่ยรู้จักอ้ำรู้จักพกโทรติดต่อให้หน่อยซึ่งบอกเฮ้ยนี่มันตีสี่ไม่ได้พี่เอโทรมาทีตีห้าไม่ได้เธอมันเช้าไปหกโมงไม่ได้ขอเจ็ดโมงครึ่งแล้วกันฉันจะโทรหาเขาให้อ่ะอู๋ตื่นไปถ่ายละครพอดีก็เลยคุยให้ก็เลยอู๋ก็พูดคุยพี่เอเข้าไปและอ้ำเนี่ยโทรไปหาอู๋ที่หลังว่าเขาคุยได้คุยกันหรือยัง
อ่า อ่าอ่า อ่า
อู๋ก็บอกอยู่ในสายเลยพี่เข้ามาไหมแล้วก็เข้าไปพี่เอก็เลยขอโทษน้องแม็กคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับอ้ำอ้ำก็แค่เข้าไปพูดว่าเอ้ยพี่เอเขาไม่ตั้งใจจริงๆนะพี่เอเขาก็รู้สึกผิดเขานอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยเรื่องมันมีแค่นี้เลย
อ่า ก็คือพี่อ้ำเป็นคนกลางที่ให้พี่เอกับแมทได้
คือจริงๆเรื่องเนี้ยอ้ำอ่ะก็ไม่รู้อะไรอ้ำก็งงเหมือนกันว่าอะไรวะ
อ่าอ่า
ค่ะคือก็เหมือนชาวบ้านชาวบ้านสองนั่งคุยกับกลุ่มเพื่อนเท่านั้นเองอะไรเงี้ยแต่ก็คือพี่เอเขาเขารู้เขาหวังดีแล้วเขาเขาเป็นคนจิตใจแบบ
อ่า เขาเป็นห่วงเรา
ไม่เขาเป็นคนจิตใจไม่ได้คิดอะไรเหมือนเด็กถอดสัญญาจากเขาอะเขาไม่เคยฟ้องสักคนเพราะเขาเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลยอะ
อ่าอ่า พี่อ้ำรู้สึกไงเขาเป็นห่วงเราแต่อยู่ดีคือรถทัวร์ก็ไปบ้านเขา
บ้านอ้ำด้วยมันรถบ้านอ้ำแต่อ้ำจัดการของอ้ำนะคะของพี่เออาจจะใจดีแต่ของอ้ำครั้งนี้อ้ำคุยกับทนายตั้มเรียบร้อยแล้วว่าช่วยช่วยดูแลอ้ำหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ค่ะรอทนายตั้มว่างๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ด้วยคอมเมนต์ต่างๆเราด้วยสิ่งต่าง
คืออ้ำอาจจะรู้สึกช้าเพราะอ้ำโทรศัพท์เพิ่งเพิ่งหายเพิ่งซื้อมาใหม่ใช่ไหมเพิ่งมานั่งดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องจัดการบางส่วนของเราเพราะอันนี้อ้ำไม่ได้ทำอะไรอะไร
อ่า
แสดงว่าคอมเมนต์มันรุนแรงใช่ไหมคะพี่อ้ำ
ทำไมทำไมอยู่ดี
ใช่มีบางอันอ้ำเจออะไรเงี้ยค่ะว่าอ้ำปล่อยรูปป่ะมาหึงหวงไม่เคยหึงหวงผู้ชายคนนี้เลยไม่เคยทะเลาะกันเรื่องเรื่องอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องจัดการกับสิ่งที่
ต้องปกป้องตัวเอง
เออ
เอออยู่ๆมาด่าคิดว่าเฮ้ยคนเรามาด่ากันได้ด้วยหรอแบบไม่ถึงอะไรเงี้ยหรอมาด่ากันได้ด้วยหรออย่างเงี้ย
ประมาณกี่รายคะพี่อ้ำบอก
เออทนายตั้มบอกให้รอถามทนายตั้มเลย
อืม
เพราะตอนนั้นคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทนายตั้มอยู่ที่ต่างประเทศก็เดี๋ยวรอหลังจากอ้ำกลับจากสกีมาน่าจะเป็นช่วงกลางกุมภาป่ะน่าจะนัดเจอทนายตั้มได้ถานข้าวกันอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตทีหลังว่าเป็นไง
แต่ตอนนี้ ลบลบไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
อ้ำบอกว่าคุยกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ
ก็คือก็คือแคปไปแล้ว
เก็บไว้หมดแล้ว
เออเขาทีมทนายก็คงช่วยช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้ำก็เลยไม่รู้ว่า
อ่าในในส่วน part พี่อ้ำสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับผม
เรื่องมันเกิดขึ้นจริงมาทุกปีคนไม่รู้มันทะเลาะกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะเรื่องนี้มันนานแล้วอย่างเงี้ยสำหรับเรามันนานแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจริงๆอยากให้จบกันด้วยดี
อืมแต่แต่ในบางส่วนเขาก็รู้สึกว่าเสียดายแล้วก็เสียใจแทนเราว่า
ค่ะ ใช่อ้ำก็ขอบคุณมากเลยนานๆจะมีคนสงสารเรื่องอ้ำเลิกผู้ชายทีนึง
ยังไง
คืออ้ำก็ยังงงเลยว่าเฮ้ยอ้ำบอกหยุดนะเพื่อนๆไม่ต้องเพื่อนๆก็แบบว่าอยากจะช่วยกันแบบหยุดนะหยุดนะเพราะว่าไม่เคยเลยสักครั้งที่เลิกกับผู้ชายแล้วจะมีคนสงสารนี่เป็นครั้งแรกตอนแรกนะ
อ่ะ
อ้าวแล้วทัวร์กลับไปอย่างมา
เออ
คืออะไรงงมากเลยเพื่อนมาเล่าให้พี่ฟังคือฉันงงมากเลยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ขออนุญาตถามนัยยะ
เดี๋ยวขอน้ำด้วยนะ
จับมือเข้ากับเพื่อน ตอนนั้นมันคืออะไร
เราเราคือชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองนั่งเมาส์กันอันนี้เขาบอกว่าเราเมาส์กันเรื่องอื่นเราไม่เคยมาเราไม่เคยออกไปนอกกลุ่มเลยสักนิดหนึ่ง
อ่า
พี่นั่ง
คือเขาไม่ได้บอกว่าจับมือเข้ากับเพื่อนอ้ำแบบเล่นกันเองแต่เขาบอกว่า เออพี่พกเป็นสุภาพบุรุษดูแลน้องๆทุกคนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือคนไปตีความกันเองใช่ไหม
เรา ใช่เราก็แซวกันเองในกลุ่มเพื่อนก็คือแซวกันเฮ้ยมึงอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเอง
แต่แต่เหมือนงานนี้เพื่อนๆ tag team แบบว่า
อ้ำบอกเพื่อนๆอ่ะอ้ำเข้าใจในความรักที่มีให้กับอ้ำเนาะอดทนนะอดทนเพราะอ้ำก็ไม่ไม่อยากให้ที่บ้านพกไม่สบายใจด้วยคุณพ่อไม่สบายอยู่ก็เลยอยากขอให้เงียบๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็อยากจะค่อยๆที่จะพูดอะไรเงี้ยคิดว่าคนเข้าใจอยู่แล้วถ้าเกิดงานเทศกาลปีใหม่หรืออะไรไม่เจอกันก็คือเป็นอันรู้กันว่าน่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วพอวันนั้นพี่ไปเจอบ้านพี่เอไปทอดปลานิลกันพี่เอได้คุยเรื่องกระเป๋าหายไหมเพราะหลายคนงงว่าหายไปยังไง
คุยก็คือจุดมุ่งหมายก็จะเป็นกระเป๋าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้กระเป๋าหายไปเพราะอะไร
อ้ำพูดไม่ได้อะต้องให้พี่เอเพราะว่ามันเป็นเรื่องถึงนั้นด้วยเหมือนกันอ้ำก็เลยคิดว่ารอพี่เอพูดเองเรื่องเนี้ย
แต่ก็ได้มาหมด
เพราะอ้ำเป็นคนชี้แนะให้แล้วแล้วคนเห็นก็เลยมาคือพี่เอก็เลยบอกว่าจะยกให้อ้ำด้วย
อ๋อ
พี่อ้ำหลายคนมองว่าแบบเป็นคนใกล้ตัวพี่เอ
อ๋อ
คืออ้ำก็พูดไม่ได้เพราะ
เออเออ
เออมันเรื่องมันถึงตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็คงอาจจะพูดไม่ได้อะค่ะ
แต่ตอนนี้พี่เอก็ได้คืนครบแล้วใช่ไหม
ไม่คืนค่ะ
พี่อ้ำพี่อ้ำมีคำถามหนึ่งตอนนี้เราโฟกัสเรื่องความรักยังไงบ้างแล้ววันนี้มุมมองความรัก
อ้ำมีความสุขอ้ำว่าอ้ำอยู่คนเดียวก็ได้เพราะทุกวันนี้อ้ำก็หาเลี้ยงตัวเองอ้ำไม่เคยเอาเงินของผู้ชายจะบอกว่าไฮโซต่างๆนานาอ้ำก็ไม่ได้เคยไปเอาเงินเขานะถ้าเขาให้ของขวัญมาเราก็ซื้อตอบแทนไปอาจจะถูกกว่าบ้างก็เล็กน้อยไม่ได้ถูกกว่ามาก คือกินข้าวเขาเลี้ยงเราหลายมื้อเราก็ผัดกันเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยอ้ำไม่เคยเอาของใครไม่เคยขอของใครเพราะฉะนั้นอ้ำอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
จะ
ไม่ต้องห่วง
จะไม่โสดตลอดชีวิตใช่ไหม
ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ได้ที่จะไปเสาะหาเพราะตัวเองไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ค่อยชอบออกไปจากบ้านไม่เจอคนนะคะ
อยากมีครอบครัวไหมคะพี่อ้ำ
ถ้ามีแล้วเขาดูแลเราได้อะเลี้ยงดูเราได้เอาดิแต่ถ้ามีแล้วก็ดูแลไม่ได้แล้วทำให้เราปวดหัวกว่าเดิมอุ๊ยอ้ำอยู่เฉยๆดีกว่า
อยู่คนเดียว
ใช้เงินคนเดียวดีกว่า เข้าใจใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
พี่อ้ำร้องเพลงที่กระเทยบอกสักหนึ่งคน
พี่ก็เคยบอกได้ไหม
ก็เคยบอกแล้วตั้งแต่ต้นแล้ว
ว่าจะร้องหนึ่งท่อน
<laughs>